มี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของเด็กป .หก ที่สามารถทำข้อนี้ได้ หากดูคลิปนี้ โอเค มันคืออะไร มาดูกันนะครับ โอเคครับ อันนี้มันเป็นเรื่องของการหามุมครับ การหามุมของสี่เหลี่ยมคางหมูชัดเจนนะครับนะเราต้องรู้ครับคำว่าสี่เหลี่ยมคางหมูคืออะไร อันนี้ลักษณะของสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ มันจะต้องมีด้านขนานกันนะฮะหนึ่งคู่นะครับ และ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 สิ่งที่สำคัญนะครับ จริงๆแล้วสี่เหลี่ยมคางหมูมันมีหลายแบบ มันมีสองแบบด้วยกันแบบนี้นะครับ แบบนี้นะฮะอ่าเราจะต้องรู้ว่ามันต้องมีตั้งฉากสองอันนะครับ แล้วก็เป็นแบบอะไรครับแบบนี้นะฮะสามสี่เหลี่ยมคางหมูแบบหน้าจั่วนะครับ มันจะมีมุมเท่ากันใช่ไหมฮะมีสองแบบนี้ คงจะเป็นแบบที่หนึ่งแน่นอนนะครับ โอเค step แรกนี่ฮะมันต้องการหามุม x กับมุม y บวกกันใช่ไหมอ๋อ ตัวนี้ครับชัดเจนครับ มันคือมุม เก้าสิบ ตัวนี้ก็มุม เก้าสิบ เนาะโอเคงั้นสมการแรกได้เลยครับ โอเค สอง เอ็กซ์ บวกกับ สี่ วาย จับเท่ากับ เก้าสิบ เป็นสมการที่หนึ่งอ๋อเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวตัดทอนก่อนให้เหลือน้อยๆเอาสองหารตลอดนะครับสองตัดเหลือ x เอาสองตัดสอง สี่ สี่หารสองได้ สอง y นั่นเองนะครับ เก้าสิบหารสองได้ สี่สิบห้าอ่ะติดไว้เป็นสมการที่หนึ่งเป็นการแก้สมการสองตัวแปรนะครับ อย่างที่บอกครับว่ามี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่รู้วิธีนี้นะครับอ่ะทำยังไงดีล่ะโอ้อันนี้มันคือเส้นขนานใช่ไหมเส้นขนานใช่ไหมนี่ต่อนิดนึงต่อนิดนึงต่อเส้นขนานมาหน่อยอันนี้คือเส้นตัดนะนี่คือเส้นตัดตัดมาหน่อยโอเค เรารู้ไหมครับว่าจะใช้ทฤษฎีอะไรในของเส้นขนานนะครับตัวนี้เขาเรียกว่ามุมภายในใช่ไหมถูกต้องไหมมุมภายในอยู่ระหว่างเส้นขนานสองคู่มุมภายในข้างเดียวกันบวกกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาจบนะฮะนั้น สอง เอ็กซ์ บวกกับ สิบ วาย เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบเอาทอนตัวเลขหน่อยเอาสองหารตลอดแล้วกันเอาสองเอาสองหารตลอดนะสองตัดเหลือ x เอาสองตัดกับสิบเหลือ ห้า วาย นะครับเท่ากับอะไรครึ่งหนึ่งของหนึ่งร้อยแปดสิบก็คือเก้าสิบองศานะครับเป็นสมการที่สองโอ้นะงั้นสมการนี้มันจะมีอยู่สองตัวแปรนะครับ x กับ y ใช่ไหมอ่าเฮ้ยเราจะหา x กับ y ยังไงล่ะอ๋อโอ้ง่ายมากเลยครับอันนี้มันมี x เท่ากันใช่ไหมอ่าถ้ามีตัวเลขหรืออะไรตัวแปรเท่ากันเรียบร้อยจับลบกันเลยนะครับเครื่องหมายเหมือนกันจับลบกันนะครับดังนั้นจะได้อะไรเอาสมการที่สองตั้งดีกว่าลบกับสมการหนึ่งซ้ายลบซ้ายขวาลบขวาอ่ะเดี๋ยวเราจะตัดแล้วนะอ่า x ลบ x นะฮะ x ลบ x ตัดกันไปหายนะครับเหลืออะไรครับฝั่งซ้ายมี ห้า y นะครับฝั่งขวาอ่าฝั่งซ้ายอีกทีอ่าสมการหนึ่งมี สอง y นะครับอ่าจะเท่ากับอะไรครับเก้าสิบนะฝั่งขวาลบฝั่งขวานะเก้าสิบลบสี่สิบห้า ดังนั้น สอง y ลบกับ ห้า y ลบ สอง y ก็จะกลายเป็น สาม y นะฮะเท่ากับสี่สิบห้านั่นเองนั้น y เดียวตอบอะไรครับเอาสามตัดโชะนะสามหารได้อะไร สาม หนึ่งเป็นสามนะครับเหลือหนึ่งนะสาม ห้า สิบห้านะครับตอบสิบห้าองศานะครับนี่คือค่า y อ๋อได้ค่า y ปั๊บแทนค่าสมการหนึ่งก็ได้อ่าเพื่อหา x นะจากสมการหนึ่งนะ จากสมการหนึ่งก็ สอง y y แทนด้วยสิบห้าแล้วกันแทนไปเลยสิบห้านะครับเท่ากับสี่ ห้า อ๋อสิบห้าคูณกับสองก็ได้สามสิบ อ่างั้น x มีค่าเท่าไหร่ก็เอาสี่ ห้าตั้งลบกับใครย้ายจากบวกมาลบเอากับสามสิบคำตอบนะครับ x คือสิบห้าองศาไป จากนั้นเขาอยากได้อะไรครับอยากได้ x กับ y มาบวกกันใช่ไหม x เป็นสิบห้า y ก็สิบห้ารวมกันตอบสามสิบองศานั่นเองโอเค